เห็นดอก มุดมาจากดินเลยจ้า จีนั่นพี่น้องจีนั่นเลย จีเห็ดตะไคร้ จีเห็ด พี่น้องจ้าเบิ้ง เขามุดขึ้นมาจากดิน เห็ดตะไคร้ใช่เห็ดตะไคร้ เห็ดของไก่ไม่ใช่เห็ดดีๆ เห็นบ่เห็นเห็ดหรือเปล่าจ้า เห็นสามจีแล้วเลยสิพี่น้องเอ้ย เห็นดีๆ เห็นบ่เห็นเห็ดหรือเปล่าจ้า เห็นสามจีแล้วเลยสิพี่น้องเอ้ย เห็นแบบ เห็ดแต่ว่าตาไม้นี่คือบ่เห็นจักดอก เห็นจักดอกบ่พี่น้อง ตาดีๆเห็นจักดอกไหม ขอเห็ดปวกจากรากอยู่ในกระค่ายเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บซอยกันเนี่ย ดงพงปลากับมิตรยุสามจี แล้วเลย น้องเห็นพ่อ คนนี้ดอกน้องไปพี่น้องเอ้ย ยุงกัดแจมยายพูนหนายายพูนกับบวมเมื่อละใคร อยู่ที่ไหนเอ่ย ดอกเห็ดอยู่ตรงไหนดอกเห็ด ดอกเห็ดแต่ก็มันก็เกิดเห็ดละโงกอยู่แถวนั้นล่ะเลี้ยงอุ้ยหุยเต็มดงอยู่พี่น้อง สามจี แล้วเลย น้องเห็นพ่อ คนนี้ดอกน้องไป ก็หกหก หกเทียอีหยัง มีแต่ห้อยเขาเก็บเห็ดกันจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่สนับสนุนทุกหน่วยงาน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์จ้า เขีย ไม่เห็นเห็นกำนันบ่ เห็นพ่อนั่นบ่ ขอเห็ดปวกจากรากอยู่ในกระค่ายเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บซอยกันเนี่ย ดงพงปลากับมิตรยุเก็บเห็ดกันจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่สนับสนุนทุกหน่วยงาน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์จ้า ไม่เห็นเห็นกำนันบ่ เห็นพ่อนั่นบ่ ได้สามดอกแถวเลย ที่ได้อีกว่าน้องมัน เงียบก็มิดแต่นอบัดนี้ ห้อยคนเสียแต่เขาเสียอีก หาเบิ่งพี่น้องหาซอยกันเบิ่งตา เห็นดอกเห็ด ใส่นอดอกเห็ด โอ้ยจะห้อยเขาเคลียร์พี่น้อง แล้วเขาเคลียร์เอาไง ห้อยคนเคลียร์แต่เขาเคลียร์ อยู่ใสอยู่ใสมีอีกไหม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตาดีๆเห็นเห็ดบ่ ดอกเห็ดอยู่ตรงไหนดอกเห็ด ดอกเห็ดแต่เก่ามันก็เกิดเห็ดละโงกอยู่แถวนั้นล่ะเลี้ยงอุ้ยหุยเต็มดงอยู่พี่น้อง เก็บเห็ดกันจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่สนับสนุนทุกหน่วยงาน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์จ้า ห้อยคนเสียแต่เขาเสีย อยู่ใสอยู่ใสมีอีกไหม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตาดีๆเห็นเห็ดบ่ เห็นดอกเห็ด ของเรา ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นะ ขอเห็ดปวกจากลากอยู่ในกับไข่เนาะพี่น้องเนาะมาเก็บซอยกันเนี่ย ดงป้งปลากับมิตรยุ ขอเห็ดปวกจากลากอยู่ในกับไข่เนาะพี่น้องเนาะมาเก็บซอยกันเนี่ย ดงป้งปลากับมิตรยุน้องเนาะ ไม่พออีกเลย ไม่พออีกเลย เดินหาไปเรื่อยๆก่อน แกบ เห็ด เห็นดอกเห็ด แกบ เห็ด มีแต่ห้อยเขาแล้วยุ่งเจาะ พอว่ามาหาเห็ดทุกวันทุกวันจ้า เห็นสามจีก็แล้วเลยเนาะเห็นสามจี แล้วเลย มองเห็นพอ วันนี้ดอกน้องไปของเรา ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นะ เห็นดอกนี้ เขี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะที่ยาวเกินไปแล้ว คลิปน้องเนาะ ไม่พออีกเลย ไม่พออีกเลย เดินหาไปเรื่อยๆก่อน อยู่ไสอยู่ไสมีอีกไหม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตาดีๆเห็นเห็ดบ่ ดอกเห็ดอยู่ตรงไหนดอกเห็ด ดอกเห็ดแต่ก็มันก็เกิดเห็ดละโงกอยู่แถวนั้นล่ะเลี้ยงอุ้ยหุยเต็มดงอยู่พี่น้อง แกบ เห็ดแต่ว่าตาไม้นี่คือบ่เห็นจักดอก เห็นจักดอกบ่พี่น้อง ตาดีๆเห็นจักดอกไหม มีแต่ห้อยเขา ขอเห็ดปวกจากรากอยู่ในกับไข่เนาะพี่น้องเนาะมาเก็บซอยกันเนี่ย ดงพงปลากับมีแต่ยุ่งน้องเนาะ ไม่พออีกเลย ไม่พออีกเลย เดินหาไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าตาไม้นี่คือบ่เห็นจักดอก เห็นจักดอกบ่พี่น้อง ตาดีๆเห็นจักดอกไหมพี่น้องเอ้ย ยุงกัดแก้มยายพูนหนายายพูนกับบวมเมื่อเลย ห้อยคนเจียแต่เขาเจียอีก ดอกเห็ดอยู่ตรงไหนดอกเห็ด ดอกเห็ดแต่ก็มันก็เกิดเห็ดละโงกอยู่แถวนั้นล่ะเลี้ยงอุ้ยหุยเต็มดงอยู่พี่น้อง เขี่ย ก็หกหก แต่เขาเคลียร์อีหยัง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะที่ยาวเกินไปแล้ว คลิปดีๆ เห็นบ่เห็นเห็ดหรือเปล่าจ้า เห็นสามจีแล้วเลยสิพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ว่าตาไม้นี่คือบ่เห็นจักดอก เห็นจักดอกบ่พี่น้อง ตาดีๆเห็นจักดอกไหม หาเบิ่งพี่น้องหาซอยกันเบิ่งตาอยู่ใสอยู่ใสมีอีกไหม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตาดีๆเห็นเห็ดบ่ เห็นดอกเห็ด น้องเนาะ ไม่พออีกเลย ไม่พออีกเลย เดินหาไปเรื่อยๆก่อน ตะไคร้ หาเรื่องอีกก่อน นี่อีกบ่ นี่ซ้ำนี่บ่ แกบ เม็ดกัดของเรา ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นะ เห็นดอกนี้ แล้วยุ่งเจาะ พอ